โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง duscore ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเซบีย่าเปิดบ้านและการมาเยือนของอาร์เซนอลเวลาตีสองของคืนนี้ด้วยนะครับผมแล้วมาดูสถิติห้านัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมเซบีย่ายิงไปทั้งหมดสิบลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่สองคะแนนรวมทั้งหมดสามครับส่วนฝั่งทางทีมเยือนอาร์เซนอลยิงไปทั้งหมดเก้าลูกนะครับผมห้านัดหลังสุดส่วนอันดับอยู่อันดับที่สามคะแนนรวมทั้งหมดสองครับส่วนราคาต่อรองวันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับผมกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาเลยครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแนะนำไปสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีมเยือนมีอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมมีโอกาสชนะมากกว่านะวันนี้เซบีย่าเป็นต่อนะครับผมใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งเจ้าบ้านหรือว่าฝั่งทางเซบีย่าได้เลยวันนี้ฟันธงนะวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำหนึ่งลูกนะครับผมแนะนำไปสูงแรกตามสูตรบอกเลยนะครับผมวันนี้มีโอกาสสกอร์สูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมวันนี้ฟันธงนะครับส่วนใครที่อยากจะรับสูตรตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วกดคำนวณผลผลการคำนวณจะออกมาแบบนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยมีแอดมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย